สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ขอสรุปข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ นครสวรรค์จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษา เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่วัดวรนาถบรรพตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษา จังหวัดนครสวรรค์จึงพร้อมใจกันจัดพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอีกด้วย จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติของคณะลูกเสือเนตรนารีจังหวัดนครสวรรค์โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติขึ้นที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีการตรวจพลสวนสนามการกล่าวคำปฏิญาณการมอบประกาศเกียรติบัตรและการเดินสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อชาติไทยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการวางพานพุ่มสักการะพระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการทหารตำรวจพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมที่ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทางจังหวัดนครสวรรค์จึงได้จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันดังกล่าวเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนและบำบัดทุกข์บำรุงสุขและเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนนครสวรรค์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขณ อบต.หนองกระโดน ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อเป็นการมุ่งเน้นการเข้าถึงการบริการของประชาชนในด้านการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน การคืนความสุขให้กับประชาชน สร้างความปรองดองสมานฉันท์ภายในงานมีหน่วยงานต่างๆนำการบริการไปให้ประชาชนทั้งในด้านอาชีพ สาธารณสุข การจำหน่ายสินค้าราคาถูก มีประชาชนมาเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณตนและร่วมร้องเพลงรักกันไว้เถิด เพลงสรรเสริญพระบารมี ทางเหล่ากาชาดได้มอบจักรยานถุงยางชีพ แจกผ้าห่มให้กับประชาชนและนักเรียนอีกด้วย เจ้าหน้าที่ป่าไม้สนธิกำลังป่าไม้ตำรวจทหารออกตรวจค้นร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ในจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พันเอกศิริวิทย์นาคทอง รองผอ.กรมน.จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายสมพงษ์สิทธิโชคสกุลชัย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจป่าไม้ ได้ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าเฟอร์นิเจอร์และร้านค้าไม้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ตามคำสั่งคสช.ในด้านการบุกรุก ทำลายทรัพยากรป่าไม้และการลักลอบค้าไม้ต่างๆ โดยได้เข้าตรวจค้นร้านค้าเฟอร์นิเจอร์บริเวณริมหนองสมบูรณ์พบว่าร้านดังกล่าวไม่มีหนังสืออนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์ตามพรบป่าไม้ และหลักฐานการได้มาไม่ชัดเจน โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกการจับกุมพร้อมยึดเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้สักนำส่งพนักงานสืบสวนต่อไป จังหวัดนครสวรรค์จัดสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์การรณรงค์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤต สร้างความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นแก่ประชาชน ลดความสูญเสียหากเกิดภัยจริง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา นายอำนวยตั้งเจริญชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานการเปิดสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤตจังหวัดนครสวรรค์ขึ้น ซึ่งทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นที่ห้องพลอยไพลิน โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายและขยายเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ เพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับสาธารณภัย การรณรงค์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤตอย่างถูกต้องเป็นระบบ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นจากประสบการณ์ร่วมและประสบการณ์ส่วนตัว พร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดข้อมูล ความรู้ความเข้าใจไปสู่ประชาชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วมีประสิทธิภาพโดยมีเครือข่ายสื่อมวลชนและอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ในจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมกว่า หกสิบ คน จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมมหกรรมปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานายอำนวยตั้งเจริญชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการจัดกิจกรรมมหกรรมปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติร่วมปฏิบัติธรรมและทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรบริเวณวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนร่วมพิธีตามโครงการมหกรรมปองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจการเดินหน้าประเทศไทยไปสู่ความสงบสุขโดยถือเป็นกิจกรรมคู่ขนานกับพิธีที่กระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทั้งนี้เพื่อสนองนโยบายตามแนวทางการปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ด้วยพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์จัดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นของจังหวัดนครสวรรค์และงานโอท็อปนครสวรรค์ก้าวไกลสู่อาเซียนเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานายสุรศักดิ์เจริญศรีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นของจังหวัดนครสวรรค์และงานโอท็อปนครสวรรค์ก้าวไกลสู่อาเซียนที่ห้างเดอะวอล์กนครสวรรค์ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นของจังหวัดเป็นการประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางการตลาดตลอดจนเป็นการนำผลิตภัณฑ์เด่นเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการพัฒนาเพื่อผลักดันก้าวไกลสู่อาเซียนได้โดยมีผลิตภัณฑ์ที่ร่วมแสดงและจำหน่ายทั้งประเภทอาหารเครื่องดื่มเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกและสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารรวมทั้งสิ้น สี่สิบ ร้านค้าด้วยกันจังหวัดนครสวรรค์ประชุมคณะกรรมการสพสจนครสวรรค์รับทราบนโยบายการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดรองรับคำสั่งคสช.เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่สิบประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อรับทราบนโยบายการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดรองรับคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยทางคณะคสช.ได้วางแนวทางในการให้ทางสพสจ.ได้เน้นการดำเนินงานด้านการสร้างภูมิคุ้มกันและการป้องกันยาเสพติดในกลุ่มที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและผู้เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยต้องมีระบบติดตามผู้ผ่านการบำบัดการฟื้นฟูนอกจากนี้ยังต้องมีระบบการป้องกันกลุ่มเยาวชนในสถานศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างทั่วถึงให้กระทรวงมหาดไทยบูรณาการร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยใช้นโยบายพ่อดูแลลูกโดยในที่ประชุมได้มีการสั่งการให้ทุกพื้นที่ดำเนินการได้ทันทีนอกจากนี้ยังได้สรุปผลการดำเนินงานการปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาอีกด้วย เกษตรจังหวัดนครสวรรค์จัดงานพิธีเปิดงานรณรงค์และถ่ายทอดเทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิตข้าวเพื่อคืนความสุขให้ชาวนา เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานรณรงค์และถ่ายทอดเทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิตข้าวเพื่อคืนความสุขให้ชาวนา ณ ลานอเนกประสงค์บริเวณหน้าค่ายมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดนครสวรรค์ โดยทางด้านหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการถ่ายทอดแนวทางการลดต้นทุนการผลิต ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่เกษตรกรจะพึ่งพาตนเองได้ โดยการใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องเหมาะสม ประกอบกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีนโยบายลดต้นทุนการผลิตมาทดแทนนอกจากนี้ทางคสช.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเกษตรกรได้รับการช่วยเหลือทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบเก้า ราย จำนวนเงินที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยมิติทางศาสนา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยมิติทางศาสนาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านมิติทางศาสนา เนื่องจากศาสนามีหลักธรรมคำสอนให้คนมีความรักความสามัคคีเป็นคนดี เป็นการปลุกจิตสำนึกของคนในชาติให้ยึดมั่นและเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างความปรองดองสมานฉันท์และจรรโลงสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มีคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน โดยทางวิทยาลัยได้นำนักศึกษาของวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ การบรรยายธรรมและการแสดงดนตรีจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจิรประวัติมาร่วมแสดงให้นักศึกษาได้ชมอีกด้วย ท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ